สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel มื้อนี้ก็วันเสาร์นะทุกคน ตอนนี้มาวันนี้มาฉลองรถใหม่ไอโซกับ
ฮะ
อ่า Happy Birthday ตาเจ
เออมาละมาละ
วันเกิดตาเจเลยครบรอบจักปี
อ่า
สามสิบสาม
สองสองเก้าสอง
โอ้ว่าเป็นอังกฤษไหมสักสองปี
อ่า two two
twenty
twenty
two
twenty two
นี่
อ่า
year old
year old
yes แบงค์จัก ปี
twenty two year old
How twenty one
เออ twenty-one นี่ twenty-two ไอโซก็กำลังมานะทุกคนไอโซออกรถใหม่นะพอดีวันเกิดตาเจ๊ก็เลยมาฉลองกัน
นั่นแหละ เราที่สะพายรถเราเนาะ
โอ
สบาย้เลยอ่ะ
แม่นแน่นตะ
เอาคือฮู้
เอ้าบางนี่คือฮู้ว่ะ
เกิดเกิดเราแล้ว
ไอโซแล้วทำท่าแล้วไปออกรถซื้อๆแล้วไปออกรถซื้อๆเฮ็ดคือว่าคือที่ที่ที่แท้แล้วอันซื้อมาเซอร์ไพรส์เพราะว่าตาเจเฮ็ดบีทให้ได้เด้
แม่นแหละ ว่าเอาเอาเอาเฮ็ดภาพบ่ฮู้แหละ
เออมันเกิดอีกเลย
เออ
บ่เอาเอาแล้วเฮ็ดภาพบ่ฮู้ซื่อ
มันเกิดอีก แม่นว่ะ โอ้แน่นอนเลยนี่ มันอ่านเกมขาดเลยวันนี้
เออมันฮู้ไปเลย
แน่นอนหลายเดี๋ยวนี้
ยอด
สุดยอด
มันเก่งกันเกาหลาย
เก่งกว่าเก่าหลายเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ฮู้จัก พี อาร์ เข้ามาเนาะ
อย่าว่าดิ
พี อาร์ หลายคนบ่ฮู้เนาะ พี อาร์ ก็คือผู้สาวที่ว่ายินเบียร์นะ พี อาร์ จะมีชื่ออยู่นี่เนาะ พี อาร์ แบบยินเบียร์
ไอ้กบติ
บ่อ้ายว่า พี อาร์ ฮู้จักพีอาร์
เออแหละ พี่อามหาเจ้าเอ็มตู้ที่เฮาสิ
เออ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันสิได้ว่าเนี่ยโอ้ยฮ้อนโตอีบ่ก็ว่าตั้งแต่ฮู้จัก
โอ้
พี อาร์ มาเลยเริ่ม
ว่าจังไดพี่อาก็มามาวันเกิดเนาะ
อืม
โอ้มันมันเกิดมันใหญ่เลยตอนนี้จ้างพี่อา
เออ
พี่
มา
แม่น
อามาจากพี่อา
เออ
จ้าง พี อาร์ มายินเบียร์เด้
แม่นแล้ว
อ่า
มันจึงอันนั้นทั่วถึงเนาะทุกคนอันนี้ไอโซยังบ่มาเนาะนั่งยุงหามอยู่นี่หมดเลยอันใด
แม่นแล้ว เจ้า อ่าบ่หยัง
อันใด
คือ
เออพีอาร์
คืออันนี้ก็
วะ
คือเลมอนนะ
เด้ๆๆมาเลยเด้เชี่ยตะเชี่ยโอ้โหเชี่ย
ไม่มีนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเฮ็ดทำท่าบ่ฮู้เนาะ
เออดีใจเด้มึงเฮ็ดทำท่าบ่ฮู้ก่อนทำท่าบ่ฮู้โอ้มิดดีได้นี่ฮะโอ้บักตามันเกี่ยมเซอร์ไพรส์อยู่ได้หั่น
เออ
มันรู้แล้วว่าเจ้าซื้ออะไรให้อ่ะ
มันฮู้เลยได้ว่าสิซื้อรถให้บักตา
เออมันรู้แล้วมันเกิดมาเลย
เออโอ้
แมนแมนโอ้สุดยอดเลยลงทุนได้นี่
โอ้ยเฮ็ดทำท่าบ่ฮู้สิเฮ็ดทำท่าบ่ฮู้
เออ เฮ็ดทำท่าบ่ฮู้
อาจจะไหนเด้อจะได้ไปเปลี่ยนเอาเด้อ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เอารถลงมาอยู่วะนะเปลี่ยนเอาเด้อเอาเดี๋ยวไปจอดไปหันจะได้จังไทยอุบเด้อครับเด้อ
โอเค โอเคโอเคเอาตะเกี่ยมเลยตะมาตีเสีย
เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนเฮ็ดทำท่าบ่ฮู้ก่อน
โอ้งามเว้ย ฮะ
เอองามเลยไปเบิ่งรถได้รถ
บ่แล้วไปเบิ่งรถแหละเนาะ
เออไปเลยวะ
เออไปเบิ่งเลย
เป๋าเจ้างั้นน่ะ
ฮะกระเป๋าหยังกระเป๋ามี
บ่กระเป๋าเจ้าอะ
กระเป๋าอ้ายสิมีอยู่ไสเสียไอ้ข้าวว่ะคักได้นี่ four wheel drive
เอาค่ะ เอาลูกมาส่งเนาะ รับพัสดุไหมคะ
ฟิล
อันเนาะ บ่คิดจะมาอุ้มซอยกันในบอกให้ลงยาก
โอ้หมูเป็น
อ๋อเดี๋ยวสิ
บุกล้าอุ้ม บุกล้าอุ้ม
เอาไปฮะพ่อจับไป
อันนั้นข้างไหนข้างฟ้าแล้วถือตายอุปกรณ์อะไร โอ้โห อันไม่ได้ใช้โปรยคัก
ไปเรื่อย ไปเรื่อย
เอากระแจมาไขประตูก่อนเด้ออู้ยังนั่นลูก อู้กล่องลูกกล่องบ่เห็นกล่องว่ะ ไม่บายกล่องนึง
มืดเด้มืดเด้มันมีแฟลช
โอ้ยเมื่อพอดีถือว่าเอาจ้ะ
ฮะผู้นี้ได้ถือผ้า
อันนั้นคนขับรถเด้ฮะ
ว่าถือว่าอะไรเนี่ย
ถือผ้า
อ๋ออีหลีได้ไหม
ลูกคนที่ส่ง
มันนั่งตีขานี่แม่นเลย โอ้รถสิไป
มินไปไหมมิน
โฟร์วิวเนาะทุกคนรถ โฟร์ wheel คักได้นี่มันมันคือ Land Rover เลยเด้อ มักตากับอยากนั่งแน่
เออแต่ชานางหรอก
มาได้เพื่อนที่ไปเนี่ย
เอาไหมให้มินให้มินขับไปเขาจะสิไป
อันรถสิไปได้ เก็บเก็บของออกกันในทางหลังนี่
ไปทางนี้บ่
เอาคือว่าพี่แจ็คกับยูนี่
เอาเอามาก่อน
โอ้ไข่แบบนี้ข้างๆโอ้
เดี๋ยวเว้นเว้นเว้นบ้าบ้ารีวิวไหม
นี่เอาลงอ่ะ
เอาเอาลงมากระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าไม้ที่
กระเป๋าเม้นกระเป๋าเม้น อ่า
น้ำดื่ม
ยุอ่าดื่มมาในซองตุ้มอ่ะ
นี่อ่ะ
เด้
ครบยุยุยุเขาจำไม่ซื้อแล้วมันสีมันสี
โอ้มันสิดูดที อ๋อมันสิเป็นแบบรถอีมอน
เออเอาเข้าไปสิแล้วมันก็สิดูด เอาไปอีกนิดนึง
มันบ่ดูด
ดูด
เออโอ้เออโอเค โอ้ครับเว้ยโอ้มิดเว้ย เสีย มันเป็นโตโยต้ามันเป็นรถอันอีหยังโบราณ ไอค่า คักได้หั่น มันมิดดีเนาะ อันนี้แพนเทอร์แพนเทอร์ บ่มีแฟลชเนาะทุกคนได้เอาแฟลชโทรศัพท์โตบักใหญ่เลยนี่ โตโคตรใหญ่เลย แพนเทอร์อืมโตโคตรใหญ่ แพนเทอร์ มันหมักหัวสีไข่เนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิฮัก สิฮักอันนี้ให้เบิ่ง เบิ่งเดี๋ยวมันมันจะกวน แพนเทอร์ อืม อ้าว มันบ่หอมติบ่ เดี๋ยวอันนี้วิธีล่อแพนเทอร์เข้ามาเฮ้ยแพนเทอร์ นี่อันนี้ล่อเข้าบ้านเลยนี่มา เข้ามา เข้ามา เดี๋ยวเห็นบ่เข้ามาเข้ามาเข้ามาอีหลีมันเธอตัวบักใหญ่เลยทุกคนอันนี้แมวไม้เนาะแมวไม้หรือว่าแมวไอ้โซตัวใหญ่เลยบนมือบนมือตัวซ้ำขาเลยนะกระจิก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 
ไปยังไม่น่าห้องเลย
ไป ไปหน้าหยังไปเข้าไปนั่งรถก่อนติรถตัวพิธีมอบหับรถ
เออให้ท่าบูก่อนดีกว่า
อู้ <laughs> สภาพโอ้
หัวเดียวเนาะ
ฮะพูดเลยนะไปไปนั่งก่อนไป
หัวหัวบริษัทไทยเอา
<laughs> เซอร์ไพรส์ตัวเลยเดี๋ยว
ฮัลโหล
Happy birthday
โอ้ใจเด้อใจเด้อโอ้ใจเด้อ
ใส่ลูกพูดเลยใส่เบิ่งเด้อ
เด็กเกิดแล้วอ่ะเด็กเกิดแล้วนะสนะ
จักเดือนละจักเดือนละ
ฮะ
เขาเจ้ามีลูกเป็นคนเขามีลูกเป็นสัตว์
โอเคโอเค
ไรบอ
เอ้ยสาวใหม่อันนี้อันนี้สาวใหม่บ่บ่บ่
บาย
สบายดี
บ่แม่นเมียอันไอ้สัวเลย
สวัสดีค่ะ
บ่บ่แม่นเมียไอ้สัวเลยนี่อันอันนี้ยังเป็นผู้สาวอยู่
แมนแมนโสดโสดเด้อโสด
กันได้บ่จื้อกันได้บ่ล่ะ
จื้อกันได้บ่
จื้อบ่
หรือเคยเคยเห็นบ่
น่าจะเคยเห็นมิ้นท์ติบ่จื้อมาเคยเห็นไม้ว่ะ
เคยเห็นมิ้นตี้อยู่สตู
เออคือ
เห็นแต่เมียไอ้โซแล้ว
เออแม่นแล้ว
เขายังบ่เคย
เออแม่นคนนี้ยังบ่เคย
อีมอนอีมอน
นะ
ฮัลโหลสบายดี bro
ใครคุณซื้ออะไรคะสิเหรอ
โอ้ ยกินเบียร์อยู่บ่
อีมอนเจ็ดสี่
อีมอนโอ้ขาแท้อยู่นี่ก็ฉลองวันเกิดตาเจเด้
เออ
<laughs> สาวเสื้อขาว
โอ้ผิดผิดหวังแล้วผิดหวังแล้ว
อ๋อเพราะว่าเขาไปขอนแก่นเนาะทุกคนเลยเย้ยกันสาวเสื้อขาว
อ่าเงินไอ้สู
เงินเมีย
เงินเงินเมียเรา
บ้านเมียกันเถอะ
เราไม่ได้จัดใหญ่หรอกนั่งนั่งลิสปกติ
อู้ตัวบักใหญ่
จัดจัดทุกมื้อจัดทุกมื้อ
มันเป็นตาจับเลยแต่ก่อนกบกับย่านแมวนะทุกคนอืม
โอเคโอเค
อุดมใจ
Happy birthday
Happy birthday เด้อกล่องสุ่ม
ก่อนเนี่ยก่อนของแท้ Happy birthday
Birthday to you <laughs> Birthday to you
ว่าว่าว่าเป็นแก๊ส
<laughs> เค้กพี่แจ็ค <laughs>
ไปแล้วไปแล้ว
เป่าเลยเป่าเลยเป่า
นี่เลยเราเคยไลฟ์สดอยู่ในเหตุก็
ฮะไลฟ์สดอยู่อ่ะสบายดีแล้วทุกคนสบายดี
เค้กเค้กขาดได้ว่าคืออยากมินมินหน่อยหนึ่งโอ้ตาเจเป่า
โอ้ย
ขอให้เดินเดินทางสายเหนือปลอดภัยเด้อ
เอา สุขภาพแข็งแรงเพื่อนนะครับมาจอยแล้วใครเจ็บอยู่กันโดน
เพราะว่า ท็อป
ใส่กล้องซูม
อ่า
แต่เจกำลังจี้ให้แล้วได้เค้ก
ไปเลย
เจ๊
เค้ก
ไฟใต้บ้านี่
มาไทยไทยหูไทยหู
ไฟนี่มันหูว่ามันเกิดตาเจมันก็
ไปบ่ได้
อืม
เลยแบบ
ไปถ่ายอยู่ไหนบ่
แม่นมันมันขาดดิ
หลัดวงจรท่าน
มือแดงเก็บนี่ละมาตั้งแต่
เมื่อกี้นี่นั่ง นั่งดีๆมันขาด
โอ้ว่าอยู่สังเกตอยู่เอ้า
ไปถ่ายอยู่ไหน
เค้กเก่าพี่แจ็คอ่ะ
อ๋อเก็บมันเกิดพี่แจ๊ค
เค้กวันเกิดพี่แจ็ค
ว่าอยู่เบิ่งครึ่งนึงว่ะ
มาถ่ายพี่เอา
เอา
เช็คแล้วไทยในมา
ถ่ายไหนเดี๋ยว
เข้าไปในแล้วไปนี่
ทุกคนสามารถโดนเนทมาได้เลยทุกคนเด้อ หาเงินทางออก
เพราะว่าว่ามีน
โอเค
โอ้ย
มือทวีตตื้อเออมา
พรก็มาเสร็จก็มา
ว่าฟังเสียงว่าโอ้บ่แม่นเลย
ไปไหนกันเลย
ขายอยู่ไหนซะ ผมจะได้กินถั่ว ติดสติ๊กเกอร์ไว้ไหม
เอาโอ้
จัดใหญ่แท้แต่เจปีนี้เนาะ
อันนี้พิธีมอบรถเลยป่ะดิเชีย
แม่ละ
ไม่แก่ได้มอบกันเดี๋ยวสิ
มอบรถเด้
เกือบอีกแล้วล่ะเกือบอีกแล้ว
เพราะว่าฮะเกือบอีกโอ้
เออยืนทางนั้นแหละ
แน่นอนว่า
ยืนทางนั้นแหละ
เสียตาเจแน่นอนว่า
มัน
บริษัทชิโร่โปรเจกต์เด้
มันมันบอ
ว่าชิโร่โปรเจกต์
มันรถที่ซื้อมาเป็นของตัวจีเลยไพ่
บอส
เบิ่งได้เบิ่งได้ได้เบิ่งได้
ตัวจีเลยกองไง
ซื้อ
ที่แรก
ไหมซื้อ
ไอ้ก็บ่
ที่แรกเขาคิดว่าสิเป่าปะ
บ่มีหยังเด้อ
แล้ว
บ่มีหยังก็มีแต่นี่แหละเออ
กองเออ
เออ
คู่นี้
เอาคู่นี้
ก็แล้วก็นารูโตะ
เอาคู่นี้
โอ้หลายคู่เลย
นะนะครูไล่เส้นอ่ะนะ
เอาคู่นี้นะ
ว่า
เอ้ยอิวสลิกอิว
เอาคู่นี้นะ
บอกกูเทิงสุดพุทธตัวจี
สลิก
เอาเอา
ตัวเจมันเบิ่งแล้ว
ไอ้กบที่ไทยเนาะ
ไทยไทยวอไทยวอ
อ๋อทำกันทำกัน
ไอ้ก็บ่มีหยังล่ะ
ไทยไทย
<laughs> อาหารแมวตา
มาตายบุกมันก่อน
อาหารแมวคานิว่า
นี่เอาหมักลำไย
คนว่าใช่
เอาไว้
แมวว่าโซ่
อาเปียนกันต่ออันนี้ก็
นะ
โอเค
น้องโทนี่เป็น
เอาไปแล้วมา
เอาเกิด
คนไทย
เอาให้บักโน่ได้ให้
มันเกิดได้ยังอิ่มเนาะ
ไอ้น้องไปอยู่คน
ทางนี้ทางนี้
เอ็มเน้นในตีละสื่อนี่เนาะ
โอ้
เออ
TA J เดินสายเหนือด้วยนี่
เดินสายเหนือ
น่าจะเขียน พี อาร์ ใส่น้ำ
เด้อเดินทางสายเหนือโดยสวัสดิภาพเด้อน้องเอ้ย
ไว้ไป ไว้
กูยังมาสิบอกยังเลยก็ลืมเลยเมื่อกี้นี่เอายังเอา เอาเห็นมา
มามามา
เอานี่มึงนั่งนี่มึงนั่งนี่
มามาเป็นตะกล้องให้มา
มึงนั่งนี่มึงนั่งนี่
เฮลไปแม่ตัวเอียงเตี้ย
ระวังระวังเค้กระวัง
โน้
น่ะ
เค้ก
ทางนี้ท้ายบ่ฟัง
ระวังเค้กปีน
ไอ้เฮลคนเตี้ยมาทางหน้า
ท้ายบ่ฟังนี่เจ้าอยู่
นี่นี่นี่กินลำไยเพื่อชาตินี่
เอาท้ายก่อนได้นี่
เอา
เอาจับออก
เดี๋ยวยังก่อนลำไย
มาไม่ได้มาตี้
มานี่มาสิทายให้
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยบักตะเจมันเป็นเจ้าของวันเกิด
เอา ไป
ฮะโอ
มันนั่ง้
ตายแล้วก็ให้มันยืนอยู่กลาง
นั่งนั่งนั่งโอ้ยน้องชายเหรอวะ
ไอ้มันนั่งนี่เออ ใครแต่ว่าเมียเราบ่ทันอยู่เอ้ยมือนี่บนตึกเอ้าโซ
คนเตี้ยไปทางหน้าไปไอ้เฮลไปเออ
เอาเอามอบรถเด้มอบรถเลยตา
มาหน้าไอ้วันเกิดกูได้วะ ชื่อโซนะ
มาพี่นะคนอ่ะ
เอา
เอากระเจียเนาะกระเจียให้ได้
โอ้ยบังหนามันบังหนามัน
กระเจรถเด้กระเจรถเด้
ให้กระเจียรถ
เอากระเจเลย
มอบมอบด้วย
เอากันแย่เลย
โอเคเนี่ยอะไรท่านนี้ท่านนี้
โอ้ยอะไรแล้วทางไหนปิด
มา
เอากระเจ
ซื้อ
ฮะ
นะ
ไปไหม
โอ้ยมุนมาเลยของ
เอาเลย
ปิดซื้อ
กูนี่ เอาอย่ามาอย่ามาเสริมมา
หนึ่
เอาเด้อหน่วยได้นี่หน่วยได้ก่อน
ง หน่วยนี้ก่อน
อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เย่
มันคือบ่มีแฟลชว่ะ
เอามาถ่ายเลย
บอกมันแจ้งแล้ว
เออ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยยับเข้ามาถ่ายดีๆตีโ
กูเดียวเหรอ
ไม่ได้สาม
ล
ไอ้ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
เอาโนโน
หนึ่งสองสามได้แล้ว
บังหน้ามันเสิร์ชติ
เออได้แล้วเออ
บอยอยากขวานหนึ่งซองเออสั่นได้ละไม่อย่างวะ
อันนี้ของใคร
เอากระแจรถได้วันนี้ตา
เอาเกี่ยมมองงานใหญ่มาเดียว
มอบมอบงานไงได้วันนี้เกี่ยวไอโซเกี่ยวเซอร์ไพรส์ตัวเด้ดีใจน้ำดีใจน้ำเฮ้ย
เขาเห็นทำท่าบูฮูเลยเนี่ย
เฮ้ยจำทาบ่
แต่ว่าโอ้
นี่มังใหม่เทียมป่าวะ
เดี๋ยวก็จะแต่งให้
เดี๋ยวไปอุ้มฟิวมาเลยเซอร์ไพรส์เอาไปเลี้ยงให้รถ เอาไปเลี้ยงในรถอะไอ้มันมันเดียวของไอ้มันเป็นแบบนี้
เอาลูก
เอาโทรศัพท์อยู่ไสวะ
มีแห้งซอยฉีดแล้วเลยเป่าเค้กข้างนอก
อืมแม่นแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้วเพราะว่าพวกเราก็นั่งชิวๆเนาะนั่งลมกันแล้วก็ playing soccer เล่นเกมเตะบาลนะทุกคนก็ไปสู่กับเซิร์ชกบกับ playing soccer เขาเจ้ากันนั่งลมกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อมา Happy Birthday ตาเจเนาะหรือว่า T A J on the beat T A J on the beat โปรดิวเซอร์เฮาเนาะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเพลงดังหลายเพลงก็เป็นอ้ายน้องเดียวกันเนาะอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็มานั่งชิวๆมื้อนี้แล้วเจ้าก็ยังนั่งต่อแต่กบก็ยังนอนเลยทุกคน อันนี้ก็กำลังออกไปจากบ้านไอโซเนาะจะมาเบิ่งว่าบ้านเมียไอโซอ่าจะมาเบิ่งว่าจากบ้านเมียเราแถวสนามบินเนาะทุกคนไปบ้านกบจะใช้เวลาเท่าใดตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่เนาะมันรถบ่หลายเด้ทุกคนโอเคเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะใช้เวลาเท่าใดจากวัดไตนะทุกคนไปพุ่นจับเวลาได้นี่เอ๊ะอันนี้หนึ่งนาทีเกือบสองนาทีเนาะฮอดนี่แหละไปฮอดแถวสตูเก่าเนาะสตูดิโอเก่าเด้อยู่ทางหน้าโอเคเดี๋ยวกบขับรถก่อนนะทุกคนเนาะกลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคนใช้เวลาไปก็ไวอยู่เนาะช่วงนี้รถบ่ติดเด้สิบสี่นาทีทุกคนสิบสี่นาทีบ่ไล่กับทิมๆสิบห้านาทีไปก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคนถือว่าบ่ไกลคันแม่นช่วงรถติดนี่โอ้ขี่ไปก็เรียกว่าสามสี่สิบนาทีพู้นแหละอันนี้มันดึกแน่แล้วแต่ไหนก็แจ้งแล้วเนี่ยทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดตาเจ้เนาะทุกคนแล้วก็พากันสร้างสรรค์กันกินตอนกินจุ่มนะเฮ็ดจุ่มกับจุผมก็บ่ได้ถ่ายหลายทุกคนเพราะ บ่มีแฟลชเนาะ แฟลช GoPro ก็เบิดแน่ แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งหน่อยหนึ่งพวกเรากินแล้วก็ playing game have fun นำกันเนาะ ก็ฉลองไอโซก็ออกรถใหม่เนาะ รถไอคาร์รถ รถเขาเอิ้นรถหยังวะ อี วี บ่วะ Electric car อี วี เอ้าถ้าว่าผิดก็ sorry เนาะทุกคน นั่นแหละ ฉลองทั้งวันเกิดตาเจ้โปรดิวเซอร์ ชื่อดัง เอ้าทุกคน เดี๋ยวกบก็สิพักผ่อนก่อนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายเด้อถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญห้าม skip โฆษณานะทุกคน มื้อนี้แบบมื้ออื่นมีนัดเด้ถ้าเบิ่งมื้ออื่นต่อนะทุกคนคลิปต่อไป มันมีนัดกับสาว ก็เลยต้องกลับมานอนไวเนาะห้าโมง อันนี้มันไวละ อาบน้ำอีหยังก็ขี้ฮ้ายก็หกโมง ตัดต่อวิดีโออีก เออ โอเคหกเจ็ดโมง โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน ห้าม skip โฆษณาเนาะทุกคนถือเป็นการสนับสนุนกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย